สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath ที เอช นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา เรียนเรื่องการหาจำนวนของตัวประกอบนะครับ ที่เป็นที่เป็นจำนวนที่มากๆนะครับอ่าก็ตามหัวข้อเลยนะครับ หาตัวประกอบนะครับ เราเลยเราเคยเรียนเรื่องการหาตัวประกอบมาแล้วนะครับ ในบทที่หนึ่งนั่นเองของป .6 นะครับ เทอมหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนที่มากๆล่ะอ่าถ้ามันเป็นจำนวนที่มากๆล่ะ จะทำยังไงอ่าเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ นะครับอ่านะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่าจำนวนนะครับหนึ่งร้อยนะครับ มีตัวประกอบกี่จำนวนครับ โจทย์ไม่ได้ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ โจทย์ถามแค่ว่ามีกี่จำนวนแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาขอขอก่อนที่เราจะไปไอ ที่เราจะไป ลองหากันนะครับ เดี๋ยวเรามาขอทบทวนความทรงจำนิดนึงนะครับในเรื่องการหาตัวประกอบนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ มีตัวประกอบอะไรบ้างครับจำได้ไหมเอ่ยวิธีหาหายังไงอ่าหนึ่งร้อยนะครับ ก็ทำเป็นอะไรครับทำเป็นเส้นคู่มาอย่างนี้เลยนะครับอ่า เผื่อใครลืมแล้วนะครับอ่าทำเป็นเส้นคู่มานี้มันจะมาเป็นคู่นะครับ แน่นอนครับตัวประกอบแรกของทุกจำนวนคืออะไรครับ หนึ่งกับอะไรครับหนึ่งกับตัวมันเองนั่นเองใช่ไหมครับหนึ่งกับหนึ่งร้อยนะครับ สังเกตว่าหนึ่งกับหนึ่งร้อยมันจะเป็นผลคูณซึ่งกันและกันนะครับอ่าได้หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับอ่าตัวต่อไปนะครับ ข้ออะไรอ่าตัวต่อไปครับเลขอะไรครับสองใช่ไหมครับสองหารหนึ่งร้อยลงตัวแน่นอนสองหารหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่ห้าสิบเพราะฉะนั้นห้าสิบกับสองก็เป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยนะครับอ่าตัวต่อไปครับสามได้ไหมครับสามไม่ได้ นะครับสี่ได้ไหมครับสี่ได้นะครับ สี่หารหนึ่งร้อยได้นะครับสี่หารหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่ครับได้ยี่สิบห้าอ่ามันก็จะมาคู่กันอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับห้าได้แน่นอนครับลงท้ายด้วยห้ากับลงท้ายด้วยศูนย์นะครับห้าหารลงตัวห้าหารหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบนั่นเองนะครับอ่าต่อไปครับ หมดยังครับหกได้ไหมครับ หกได้ไหม หก หกหารหนึ่งร้อย นะครับหกหนึ่งหกนะครับเหลือสี่ดึงศูนย์ลงมาหกหก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสองไม่ได้นั่นเองนะครับหกไม่ได้เจ็ดได้ไหมครับ หนึ่งร้อยนะครับหารด้วยเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับสี่หรือเจ็ดแล้วสามนะครับดึงศูนย์ลงมาเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดไม่ได้นะครับ แปดแล้วครับ แปดได้ไหมแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกนั่นเองสิบสอง แปดสิบสอง เก้าสิบหกนะครับ แล้วก็บวกอีกแปดก็เกินหนึ่งร้อยแปดก็ไม่ได้ต่อไปตัวสุดท้ายครับเก้า เก้าได้ไหมครับ เก้า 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 เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับไม่ได้นั่นเองนะครับตัวต่อไปเก้าก็ไม่ได้ตัวต่อไปครับสิบครับ ได้แน่นอนครับเพราะสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยอ่าสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย สิบคูณสิบมันเป็น อ่าสิบคูณสิบนะครับสิบคูณสิบตัวมันเองคูณตัวมันเองนะครับเพราะฉะนั้นจำได้ไหมครับว่า ข้อนี้นะครับ มีตัวประกอบเป็นจำนวนอะไรนั่นเองเป็นจำนวนคี่นั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตัวประกอบของ หนึ่งร้อยนะครับมีอะไรบ้างครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อยมีกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นตอบได้ยังครับจำนวนหนึ่งร้อยมีตัวประกอบกี่จำนวนครับ นะครับ หนึ่งร้อยมีตัวประกอบ เก้าจำนวนนั่นเองนะครับ อ่าเป็นคำตอบนะครับอ่าโจทย์ถามแค่นี้ครับว่ามีกี่จำนวนนะครับอ่าเก้าจำนวนนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ กว่าเราจะหามาได้นะครับว่ามันมีเก้าจำนวนเราก็ต้องมานั่งไล่นะครับเสียเวลานั่งไล่นะครับเสียเวลานั่งไล่นะครับเพราะโจทย์ไม่ได้ถามว่ามีอะไรบ้างถ้าโจทย์ถามว่ามีอะไรบ้างน้องๆก็ต้องมานั่งไล่อย่างนี้นั่นเองแต่ว่าทีนี้ข้อนี้นะครับโจทย์ไม่ได้ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับโจทย์ถามแค่ว่ามีกี่จำนวนโจทย์แค่ต้องการคำตอบเลขเก้าแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีลัดกันนะครับอ่ะก่อนหน้าที่จะไปดูวิธีลัดนะครับ ไปดูข้อที่สองก่อนนะครับพี่เตรียมมาให้ เห็นไหมครับจำนวน ห้าหมื่น ครับน้องมีตัวประกอบกี่จำนวนครับโอ้โห เราก็ไล่มาเลยใช่ไหมครับ นะหนึ่งนะครับกับ ห้าหมื่น ใช่ไหมครับอ่านะครับ สองนะครับ สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ สามไม่ได้สี่ได้นั่นเองสี่ หนึ่ง สี่ นะครับสี่ สอง แปดนะครับสี่ ห้า ยี่สิบนั่นเองได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โอ้โห น้องครับ น้องๆว่ากี่ชั่วโมงกว่าน้องจะไล่ครบทุกตัวอ่าน้องๆน้องคิดว่ากี่ชั่วโมงครับน้องๆจะไล่ได้ครบทุกจำนวนครับ น้องๆกว่าจะหาคำตอบได้ครับ อ่าเป็นชั่วโมงอย่างน้อยๆก็หลายนาทีเลยใช่ไหมครับอ่าใช่ไหมครับโจทย์แค่ต้องการหาว่ามีตัวประกอบกี่จำนวนแค่นั้นเองไม่ได้ต้องการอะไรบ้างนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับ ว่าเราจะใช้วิธีการอะไรในการหาว่าตัวประกอบนั้นนะตัวประกอบของจำนวนของจำนวนจำนวนนั้นนะครับ มีกี่จำนวนนั่นเองนะครับ <coughs> แบบเร็วๆเลยนะครับ จากข้อนี้นะครับที่เมื่อกี้เราหาไปนะครับหนึ่งร้อยนะครับมีเก้าจำนวนนะครับ วิธีคิดนะครับน้องๆครับ หนึ่งร้อยนะครับ ให้แยกตัวประกอบ อ่าหนึ่งร้อยนะครับให้น้องๆแยกตัวประกอบนะครับหนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยนะครับให้แยกตัวประกอบหนึ่งร้อยแยกตัวประกอบได้อะไรบ้างครับ อ่าใครแยกตัวประกอบไม่เป็นนะครับก็ ไปทบทวนนะครับหนึ่งร้อยนะครับแยกตัวประกอบได้เกิดจากสิบคูณด้วยสิบนั่นเองใช่ไหมครับสิบเกิดจากอะไรครับสองคูณด้วยห้าแล้วก็สิบก็เกิดจากสองคูณด้วยห้าเพราะฉะนั้นตัวประกอบของมันนะครับคือหนึ่งร้อยนะครับสองคูณห้าคูณสองคูณห้านั่นเองนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราแยกได้แล้วเรียงมันสักหน่อยนึงนะครับเรียงมันก็คือให้เรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมากนะครับเพื่อที่จะได้สะดวกต่อการทำนั่นเองนะครับอ่ะน้องๆเรียงก่อนเลยครับ เลขแรกก็คือเลขอะไรเลขสองนะครับเรียงสองก่อนเกิดจากสองคูณสองนั่นเองนะครับเลขต่อไปตัวประกอบเลขสามไม่มีเพราะฉะนั้นตัวตัวประกอบต่อไปก็คือเลขอะไรครับเลขห้านั่นเองนะครับ ก็ได้คูณห้าคูณห้านั่นเองนะครับอ่ะเช็คนิดนึงครับสองคูณสองได้สี่ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยอ่ะแสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกแล้วนะเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ อ่า ก็ จับทำให้มันเป็นเลขยกกำลังนะครับน้อง จำได้ไหมครับเลขยกกำลังถ้าสองคูณสองคืออะไรครับ คือสองยกกำลังสองนั่นเองใช่ไหมครับอ่าต่อไปครับเครื่องหมายยังคูณอยู่เหมือนเดิมนะครับ ห้าคูณห้าคืออะไรครับ คือห้ายกกำลังสองนั่นเองนะครับอ่าเราก็จะได้แบบนี้นะครับเราเรียน เราพี่สอนเรื่องเลขยกกำลังไปแล้วนะครับอ่าใครยังไม่รู้นะครับก็กลับไปเรียนได้นะครับ ทีนี้อ่าเราได้ตัวนี้แล้วนะครับสองคูณสองยกกำลังสองคูณห้ายกกำลังสองนะครับจัดให้ได้ฟอร์มนี้นะครับถ้าตัวไหนมีตัวเดียวนะครับเช่นสมมุตินะครับสมมุติ สมมุติ มันมีคูณสามอีกตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับน้องก็ทำยังไงครับ น้องก็คูณคูณด้วยอะไรคูณด้วยสามก่อนนะครับเรียงเลขกันนะครับเพื่อที่มันจะได้สะดวกต่อการทำขั้นตอนต่อไปนั่นเองครับแล้วก็คูณอะไรคูณห้ายกกำลังสองนั่นเองนะครับสามตัวเดียวนะครับก็คือสามอะไรยกกำลังหนึ่งนั่นเองยกกำลังหนึ่งเขาไม่ใส่กันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเขียนนั่นเองแต่ให้เรารู้ไว้ว่าแต่ให้เรารู้ไว้ว่า ให้เรารู้ไว้ว่ามันคือสามยกกำลังหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะแต่ทีนี้อย่างข้อนี้นะครับไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีสามนะครับ ก็ พี่สมมุติให้ดูแล้วครับถ้ามันเกิดสมมุติมันมีสมมุตินะครับมันมีสามนะครับอ่ะแต่ทีนี้ข้อนี้ไม่มีนะครับทีนี้ต่อไปครับ ให้สังเกตตัวนี้ครับ เลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังนะครับ เราจัดฟอร์มได้แล้วนะครับเลขให้สังเกตเลขยกกำลังข้างบนนะครับ ตัวนี้อย่างข้อนี้นะครับมีเลขยกกำลังอะไรบ้างครับมีสองยกกำลังสองใช่ไหมครับอ่าก็คือมีตัวเลขสองนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรครับมีห้ายกกำลังสองแล้วก็มีเลขสองอีกตัวหนึ่งมีเลขสอง สองตัวนะครับทีนี้นะครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกก่อนนะครับทำเป็นวงเล็บนะครับ ใส่เลขหนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วย ตัวเลขสองนี้นั่นเองนะครับ ใส่เลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายนะครับว่าตัวเลขหนึ่งนี้มาจากไหนนะครับแต่ให้น้องๆใส่ไว้ว่าเลขหนึ่ง คูณด้วย อ่าเลขหนึ่งบวกด้วยสองนั่นเองเลขสองก็คือเลขสองยกกำลังตัวตัวนี้นะครับที่พี่โยงเส้นมานะครับแล้วก็ อะไรต่อครับเครื่องหมายคูณนะครับวงเล็บติดกันคือเครื่องหมายคูณนั่นเองนะครับใส่เลขหนึ่งอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คูณด้วยอ่าบวกด้วย บวกด้วยตัวเลขยกกำลังของตัวนี้นะครับคือเลขอะไรครับ คือเลขสองอีกแล้วครับอ่าคือเลขสองนะครับอืม เสร็จแล้วนะครับถ้าอันนี้สมมุติตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันมี เลขสามด้วยหนึ่งตัวคือสามยกกำลังหนึ่งนะครับถ้ามันมีเลขสามอีกหนึ่งตัวนะครับก็ให้น้องๆทำไมครับ คูณอีกทีหนึ่งให้ใส่เลขหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็บวกด้วยอะไรครับบวกด้วยตัวนี้เป็นเลขหนึ่งก็ เอามาบวกเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าสมมุติมันมีเลขอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าน้องๆเข้าใจแล้วนะครับ แต่ข้อนี้ไม่มีนะครับก็ลบทิ้งไปแต่พี่ทำตัวอย่างให้ดู นะครับเสร็จแล้วได้อะไรครับ ได้อะไรต่อครับ ถึงตรงนี้แล้วครับได้อะไรต่อครับก็ทำต่อเลยครับ ทำต่ออะไรครับก็เอาสองบวกกับหนึ่งได้เท่าไหร่ครับได้สามนั่นเองใช่ไหมครับเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายคูณนั่นเองนะครับ เครื่องหมายคูณอาจจะใส่วงเล็บก็ได้อย่างนี้ก็เป็นเครื่องหมายคูณเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเลขอะไรครับ ตรงนี้เป็นเลขสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับได้สามนั่นเองใช่ไหมครับสรุปคือสามคูณสามได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสามคูณสามได้กับเก้านั่นเองนะครับเป็นคำตอบแล้วครับ อ่าเป็นไงครับเร็วไหมครับเห็นไหมครับได้คำตอบตรงกับตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมครับ อ่า เป็นไงครับ ยากไหมครับน้องไม่ยากเลยนะครับเร็วด้วยนะครับอ่าวิธีการหาตัวประกอบ วิธีการหา จำนวนนะครับของตัวประกอบนะครับว่ามีกี่จำนวนนะนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนี้กันนะครับ นะครับ ห้าหมื่น ครับมีตัวประกอบกี่จำนวนนั่นเองนะครับอ่าน้องๆก็คงไม่มานั่งไล่ตามที่พี่ไล่ให้ดูแบบนี้หรอกใช่ไหมครับอ่านะครับเพราะว่ากว่ากว่าน้องๆจะไล่เสร็จนะครับหมดเวลาสอบพอดีนะครับ น้องๆก็ทำทำไมครับแยกตัวประกอบเลยนะครับอันดับแรก ห้าหมื่น ครับ ห้าหมื่น นะครับแยกตัวประกอบเลยครับ ห้าหมื่น แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่บ้างครับอ่าดูนะครับ ห้าหมื่น นะครับแยกตัวประกอบก็คือห้าคูณด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่น นั่นเองใช่ไหมครับอ่า อันนี้เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น เกิดจากอะไรครับเกิดจากหนึ่งร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ เกิดจากหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับหนึ่งร้อยก็เกิดจากอะไรครับก็เมื่อกี้จำได้ครับหนึ่งร้อยเกิดจากอะไรครับเกิดจากสองคูณห้าคูณสองคูณห้านั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ เกิดจากสองคูณสองคูณห้าคูณห้าใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ เกิดจากสองคูณสองคูณห้าคูณห้านั่นเองนะครับอ่า อ่าก็จะได้ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ อืม นะครับ ห้าหมื่น นะครับก็คือ สองคูณสองคูณห้าคูณห้าคูณสองคูณสองคูณห้าคูณห้าคูณห้านั่นเองนะครับเสร็จแล้วทำยังไงครับก็เอามาเรียงกันครับเอาอะไรมาเรียงกันก่อนครับสองนะครับสอง สอง สองกี่ตัวครับสอง สี่ตัวนั่นเองนะครับ ก็คือมี นะครับ ห้าหมื่นนะครับ เท่ากับ สองคูณสองคูณสองคูณสองนะครับอ่ะสี่ตัวใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวแล้วก็มีห้ากี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้า ห้าตัวนั่นเองนะครับคูณด้วย ห้าคูณห้าคูณห้าคูณห้าแล้วก็คูณด้วยห้า ห้าตัวนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็จัดฟอร์มให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับสองคูณกันสี่ตัวนะครับคือสองยกกำลังสี่นั่นเองนะครับ คูณด้วยห้าคูณกันกี่ตัวครับห้าตัวก็คือจัดให้อยู่ในรูปฟอร์มเลขยกกำลังก็คือ ห้ายกกำลังอะไรครับห้ายกกำลังห้านั่นเองนะครับอืมจะได้สองยกกำลังสี่คูณห้ายกกำลังห้านั่นเองนะครับเสร็จแล้วทำไงต่อครับก็ ดูที่ตัวนี้นั่นเองนะครับดูที่เลขยกกำลังของแต่ละตัวนะครับจับจับบวกหนึ่งจับหนึ่งบวกไปนะครับแล้วก็คูณกันนั่นเองนะครับ หนึ่งบวกเท่าไหร่ครับหนึ่งบวกสี่นะครับตัวแรกคูณกับตัวที่สองครับหนึ่งบวกเท่าไหร่ครับห้านั่นเองนะครับ หนึ่งบวกห้านั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้บวกกันได้สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับห้าบวกหนึ่งได้หก หกคูณห้าได้เท่ากับ สามสิบตอบแล้วครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า ห้าหมื่น นะครับมีตัวประกอบกี่จำนวนครับสามสิบตัวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ห้าหมื่น ครับ มีตัวประกอบ สามสิบตัวนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ไงครับไม่ต้องมานั่งไล่หาทีละตัวเลยใช่ไหมครับอ่าเราไม่เราไม่จำเป็นเราเราไม่จำเป็นมาต้องนั่งไล่หาแบบนี้เลยใช่ไหมครับอ่าเราใช้สูตรไปเลยนะครับตามนี้เลยนะครับอ่าน้องๆก็จำอ่า พี่ก็ไม่รู้ว่าจะลงสูตรยังไงนะครับแต่น้องๆให้จำหลักการเอาไว้นั่นเองนะครับ <coughs> อ่าน้องๆก็จำหลักการไว้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ตัวอย่างต่อไปอีกนะครับ อ่ะนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ มี ตัวประกอบ ตัวประกอบ กี่จำนวนนั่นเองนะครับ อ่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ มีตัวประกอบกี่จำนวน นะครับ ทีนี้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เนี่ย อ่า นะครับ ให้เวลาคิด ห้า วินาทีครับน้องๆ ให้เวลาคิด ห้า วินาทีพอ อ่า พี่จะนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอบครับ สิบเอ็ด จำนวนครับ เป็นคำตอบครับ อ่า นะครับ ได้แล้วครับ โอ้ ทำไมพี่เร็วจัง พี่หาคำตอบมาไว้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเลขฐานสองนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ มันคือเท่าไหร่ครับ มันคือ สอง ยกกำลังอะไรนั่นเอง สอง ยกกำลังสิบ ใช่ไหมครับ อ่า สอง ยกกำลังสิบ ได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปเราจัดเราแยกตัวประกอบออกมาแล้วอยู่ในเลขยกกำลังแล้วนะครับ มันคืออะไรครับ สิบ บวกด้วย หนึ่ง นั่นเอง เอ้า ไม่ใช่ สิบ บวกด้วย หนึ่ง หนึ่ง บวกด้วย สิบ นั่นเองนะครับ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายนั่นเองนะครับ ว่ามายังไง แล้วก็ สิบ ก็คือตัวที่มันเป็นเลขยกกำลังนั่นเองนะครับ ดึงลงมา ตอบเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกสิบ ได้ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาไล่อะไรให้ดู นิดหนึ่ง หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ เวลาแยกตัวประกอบออกมานะครับ มันคือ หนึ่ง กับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ มันเป็นเลขฐานสองครับ คือ สอง กับ ห้าร้อยสิบสอง ใช่ไหมครับ แล้วก็เลขฐานสองนะครับ ก็คือ สี่ นะครับ สองร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับ แล้วอะไรครับ แปด นั่นเองนะครับ แปด เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปด คูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองใช่ไหมครับ อ่า แปด แปด หก สิบสี่ แปด สอง สิบหก ตัวที่หกเป็น ยี่สิบสอง ใส่สอง ตัวสอง แปด หนึ่ง แปด ตัวที่สองเป็นสิบ อ่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ แปด คูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปเลยครับ สิบหก นั่นเองนะครับ คูณด้วย หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ สิบหก แล้วอะไรครับ สามสิบสอง คูณด้วย สามสิบ อ่า สามสิบสอง มีตัวเดียว สามสิบสอง คูณ สามสิบสอง ได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ มีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อ่า สิบเอ็ด นะครับ เห็นไหมครับ สิบเอ็ด จำนวนพอดีเลยนะครับ นะครับ เรานั่งไล่แล้ว ทีนี้น้องๆดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ดูตัวนี้ก่อน ดูตัวนี้ก่อน สอง ครับ สอง เฉยๆ มันคือ สอง ยกกำลัง หนึ่ง นั่นเองนะครับ สี่ มันคือ สอง ยกกำลังสองนะครับ แปด มันคือ สอง ยกกำลังสามนะครับ สิบหก มันคือ สอง ยกกำลังสี่ นั่นเอง สามสิบสองนะครับมันคือสองยกกำลังห้านะครับหกสิบสี่มันคือสองยกกำลังหก แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมันคือสองยกกำลังเจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบหกคือสองยกกำลังแปดนะครับห้าร้อยสิบสองคือสองยกกำลังเก้านั่นเองนะครับแล้วก็หนึ่งพันยี่สิบสี่คือสองยกกำลังสิบนั่นเองนะครับจะเห็นว่านะครับ เห็นไหมครับมันไล่มาตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมันมีสิบจำนวนเห็นไหมครับ มันมีสิบจำนวนคือตามที่ เลขยกกำลังนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับหนึ่งครับ หนึ่งถ้าใครจำได้มันคืออะไรครับสองยกกำลังศูนย์นั่นเองนะครับอ่าสองยกกำลังศูนย์เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวนี้ครับคือที่มาของตัวเลข ตัวเลขตัวประกอบที่ยกกำลังศูนย์นั่นเองนะครับอ่าทีนี้น้องเข้าใจหนึ่งแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมต้องบวกหนึ่งทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องไปเจอบวกหนึ่งนะเวลาน้องบวกหนึ่งเข้าไปน้องก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมถึงต้องบวกหนึ่งนะครับก็คือมันมาจากตัวเลขที่เป็น ตัวนี้ครับก็คือสองยกกำลังศูนย์คูณด้วยอะไรนั่นเองห้ายกกำลังศูนย์นะครับมันคือเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับหนึ่งตัวนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งตัวนี้คือตัวประกอบของจำนวนนับ ใดๆนั่นเองนะครับทุกตัวนะครับเป็นตัวประกอบของทุกตัวนะครับอ่า เสร็จแล้วครับ ก็เข้าใจแล้วนะครับหนึ่งมาจากไหนวิธีการหาหายังไงอ่ะเดี๋ยวลองให้ตัวต่อไป อ่า เอาอะไรดีเยอะๆเอา หกพัน หกหมื่นสามพัน อ่ะเอาหกหมื่นสามพันนะครับ มีตัวประกอบ กี่จำนวนนั่นเองนะครับอ่า จำนวนนะครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็สมมติไปมั่วๆนะครับเอาตัวเลขเยอะๆไว้ก่อนนะครับน้องๆคงไม่มานั่งไล่หานะครับว่า ว่ามีตัวประกอบอะไรบ้างอ่ะเสร็จแล้วทำไงครับแยกตัวประกอบเลย หกหมื่นสามพัน นะครับ มันคืออะไรครับมันคือหกสิบสามคูณด้วย หนึ่งพัน ใช่ไหมครับอ่าหกสิบสามคูณด้วย หนึ่งพัน หกสิบสาม มันเกิดจากเจ็ดคูณเก้านั่นเองใช่ไหมครับ เกิดจากเจ็ดคูณเก้าใช่ไหมครับเก้าเกิดจากอะไรครับสามคูณด้วยสามนั่นเองนะครับ ใช่ไหมครับอ่าได้หกสิบสามนะครับ หนึ่งพัน นะครับเกิดจากอะไรครับหนึ่งร้อยใช่ไหมครับคูณสิบนั่นเอง สิบเกิดจากสองคูณห้านะครับหนึ่งร้อยเกิดจาก สองคูณสองคูณห้าคูณห้านั่นเองนะครับอ่าก็จะได้แยกตัวประกอบออกมาตามนี้นะครับหก หกหมื่นสามพัน นะครับอ่า มีตามนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วพอแยกตัวประกอบออกมานะครับเรียงเลยครับ หกหมื่นสามพัน นะครับได้อะไรบ้างครับเอาสองก่อนเลขสองนะครับมีสองกี่ตัวหนึ่ง สอง สามมีสอง สามตัวนะครับสองคูณสองคูณสองนั่นเองนะครับต่อไปครับเลขสามครับมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สองนั่นเองนะครับ คูณด้วยสามคูณด้วยสาม สองตัวเลขห้ามีกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สามเลขห้ามีสามตัวคูณห้าคูณห้าคูณห้านั่นเองนะครับแล้วก็มีเลขเจ็ดกี่ตัวครับหนึ่งตัวก็คูณด้วยเจ็ดนั่นเองนะครับเสร็จแล้วครับจัดให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังซะนะครับสองมีกี่ตัวครับสามตัวนะครับคือสองยกกำลังสามนั่นเองคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสามยกกำลังสองนะครับ คูณด้วย ห้ายกกำลังสามนะครับแล้วก็คูณด้วยเจ็ดยกกำลังหนึ่งแต่เจ็ดยกกำลังหนึ่งไม่เขียนนะครับแต่ให้รู้ไว้ว่ามันคือเจ็ด ยกกำลังหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าหรือเจ็ดเฉยๆนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับให้ดูตัวเลขของตัวพวกนี้นะครับอ่ะอันนี้ใส่ไว้นะครับให้น้องดูนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับอย่าลืมครับตัวแรกเอาหนึ่งบวกก่อนนะครับหนึ่งบวกตัวแรกนะครับ สามนะครับคูณด้วยหนึ่งบวก ตัวที่สองคือสองนั่นเองนะครับ คูณด้วยหนึ่งบวกตัวตัวที่สามนะครับคือเลขสามนั่นเองนะครับตัวที่สี่ครับหนึ่งบวกตัวเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งก็คือใส่เลขอะไรนั่นเอง ใส่เลขหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะเสร็จแล้วได้ไงต่อครับสามคูณหนึ่งเป็นอ่ะสามบวกหนึ่งเป็นสี่คูณด้วยสองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับคูณด้วยสามบวกหนึ่งเป็นสี่คูณด้วยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ สาม สิบสองนะครับสี่ สอง แปดนั่นเอง สิบสองคูณแปดได้เท่าไหร่ครับเก้าสิบหกเพราะฉะนั้นตอบครับ หกหมื่นสามพัน นะครับ ตัวเลขนะครับ หกหมื่นสามพัน มีตัวประกอบ เก้าสิบหกจำนวนนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับเห็นไหมครับ กว่าน้องจะไล่ได้ทั้งเก้าสิบหกจำนวนนะครับโอ้โหน้องหมดเวลาไปเป็น หลายนาทีแน่ๆเลยครับหมดเวลาสอบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใช้สูตรนี้เลยได้เลยนะครับอ่าการหาตัวประกอบ อ่าที่มีจำนวนมากๆนั่นเองนะครับช่วยน้องทำประหยัดเวลาแล้วก็ทำข้อสอบได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถเอาไปทำข้อสอบเอาเวลาที่เหลือนะครับไปทำข้อสอบข้ออื่นๆได้นั่นเองนะครับอ่ะก็ฝากไว้เป็น อะไรนะครับฝากไว้เป็น ความรู้ติดตัวไปนะครับน้องๆเอาไว้ไปสอบนะครับหรือไว้ใช้ต่อยอดเรียนต่อได้นั่นเองนะครับอ่า นะครับสำหรับเรื่องอะไรครับการหาตัวประกอบที่ การหาจำนวน อ่าการหาจำนวนของตัวประกอบที่มีจำนวนมากๆนั่นเองนะครับอ่า โอเคนะครับก็มันไม่ได้สอนอยู่ใน มันไม่ได้สอนอยู่ในบทเรียนนะครับเพราะว่ามันมีทฤษฎี อื่นๆที่มาเกี่ยวข้องนะครับในการพิสูจน์นะครับก็คือเรื่องเลขยกกำลังเขาก็ยังก็น้องก็ยังไม่ได้เรียนนะครับ อ่าเรื่องอ่าเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเลขยกกำลังน้องก็ยังไม่ได้เรียนเขาก็เลยยังไม่มีสอนในหลักสูตรให้น้องๆนั่นเองนะครับแต่มันเป็นหลักสูตรของมัธยมนะครับซึ่งมันสามารถเอามาสอนให้น้องๆรู้จักอะไรรู้จักอะไรได้ครับ รู้จัก วิธีการคิดวิธีการหาได้นั่นเองนะครับไม่ได้ยากเกินความสามารถของน้องๆเลยนะครับอ่า ซึ่งเลขเลขยกกำลังพี่ก็สอนให้แล้วนะครับก็ไปเรียน กันก่อนได้นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับหรือถ้าใครยังงงนะครับก็ดูซ้ำได้นะครับคลิปนี้นะครับจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ลองไปฝึกใช้กับ ลองไปฝึกใช้กับตัวเลขน้อยๆก็ได้นะครับมันก็ได้เหมือนกันนะครับเช่นสิบห้าใช่ไหมครับสิบห้ามีตัวประกอบกี่จำนวนนะครับก็คือน้องๆก็แยกมาเลยมีหนึ่งกับสิบห้าใช่ไหมครับ ฮะมีมีอะไรบ้างครับมีสามกับห้านั่นเองนะครับมีกี่จำนวนครับสิบห้ามีสี่จำนวนนะครับน้องๆก็แยก ตัวประกอบไปเลยนะครับว่าสามคูณห้าใช่ไหมครับสามยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับ คูณห้ายกกำลังหนึ่งนั่นเองก็เอาหนึ่งบวกหนึ่งนะครับคูณด้วยหนึ่งบวกหนึ่งนั่นเองนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสองคูณสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่เหมือนกันเห็นไหมครับได้คำตอบเดียวกันเลยนะครับอ่าไปใช้ได้นะครับอ่าโอเคก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการ คิดนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็เอาไปใช้สอบแล้วก็ให้ได้คะแนนมานะครับแล้วก็ จะได้มีเวลาเอาไปทำข้อสอบข้ออื่นต่อได้นั่นเองนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับพี่จะสอนเรื่องอะไรให้น้องๆนะครับอย่าลืมมาติดตามกันต่อนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ